สำหรับบูธนี้เป็นบูธจัดแสดง วิปัสสนากองทุนเล่าเรียนหลวง ซึ่งกิจกรรมหลักที่อยู่ในบูธนี้จัดแสดงจะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คืองานจัดนิทรรศการความเป็นมาเป็นไปของ งานโครงการวิปัสสนาทุนเล่าเรียนหลวง แล้วก็จัดแสดงว่าการปฏิบัติกรรมฐานมีกิจกรรม หรือมีวิธีการปฏิบัติในส่วนใดอย่างใดอย่างหนึ่งบ้าง อีกส่วนหนึ่งก็คือแสดงวิดิทัศน์แล้วก็มีการสาธิตปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานว่าการยืนจะต้องกำหนดอย่างไร การนั่งจะต้องกำหนดอย่างไร การนอนจะต้องกำหนดอย่างไร การ กำหนดองค์ภาวนาจะต้องกำหนดอย่างไรเป็นต้น ในขณะเดียวกันเราก็มีพระวิปัสสนาจารย์มาคอยชี้แนะ ในเรื่องของการปฏิบัติว่าบางคนอาจจะ เอ่อเริ่มต้นว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร บางคนปฏิบัติไปแล้วในระดับกลางจะต้องปฏิบัติอย่างไร แล้วก็พัฒนาต่อยอดไปยังไงเป็นต้น เพราะงั้นก็อยากจะเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายว่า ในงานสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงนั้น งานบูธของวิปัสสนาทุนเล่าเรียนหลวงเป็นหนึ่งในแปดงานด้วยกัน ก็จะจัดแสดงตั้งแต่วันที่สองไปจนกระทั่งจบวันที่สี่เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอเจริญพร